ต้องก่อนแล้วเลย
เฮ้ยเฮ้ยลงหลังคาอ่ะ
ที่ ไปบ้านได้ เชื่อแล้ว ไปมาจับนี่ก่อน เราต้องไปหาไม้มาจิ้มพอ
ปิดพอกัน
อันนี้ก็คือด้ามต่อนะครับ ด้ามต่อของโอซูกะนะครับ มันจะสามารถใช้ร่วมกันกับ เลื่อยโซ่ไฟฟ้ากับกรรไกรกับตัดแต่งกิ่งไฟฟ้านะครับ ก็ ใส่แบตเตอรี่ตรงนี้นะครับแบตเตอรี่ขนาด สี่แอมป์นะครับ ใส่ลงไปแบบนี้นะ ตรงนี้ก็จะเป็น มือเร่งนะครับ กลมๆนี้ก็จะเป็นตัว safety นะครับ เราต้องบีบตัวกลมๆนี้ก่อนนะครับถึงมันจะกำลงไปได้ ประมาณนี้ ตัวล็อกนี้ก็จะเป็นการหดยืดนะครับ แบบนี้ ยืดได้สองระดับนะครับสูงสุด น่าจะสามเมตรกว่า รวมคนก็ประมาณสี่เมตรกว่านะครับ แบบนี้นะครับ ส่วน เลื่อย แทนที่เราจะใส่แบตเตอรี่ตรงนี้เราก็มาใส่เข้ากับ ตัวนี้ของด้ามต่อนะครับ แบบนี้นะครับแล้วก็ดันตัวสีแดงข้างหลังนี้ขึ้นมาป้องกันมัน หลุดออกมาด้านหลังนะครับ กลมๆนี้ก็สีแดงนี้ก็เป็นตัวปรับระดับ ให้เหมาะกับ หน้างานของเราเดี๋ยวลองดูกันครับ พอใส่เสร็จแล้วมันก็จะทำงาน ไม่ถึง อีกทอด ไอ้ยาเจ็บหน้าอก เห็นอยู่ไหม มันจะออกลูกอยู่ด้วยวะ ตัดกิ่งใหญ่เลย โอ้โหใหญ่มาก โอ้บ้านพังครับ โดนหลัง โดนหลังคา เบะโล่งเลย เป็นลูกอยู่พอดี ไม่ทัน อ้าวเฮ้ย อันนี้คือยืดสูงสุดแล้วนะครับ ประมาณ สามเมตรหรือสองเมตรกว่าๆรวมคนด้วยครับเป็นประมาณสี่เมตร เดี๋ยวมาตัดกันต่อนะครับ มาดูฝั่งหลังบ้าง ต้นขนุนนะครับ เมื่อกี้ตัดไปหลายกิ่งแล้วโล่งเริ่มโล่งแล้วครับ อยู่หลังเราอีกเดี๋ยวมันไปทางนั้น โอ้โห
เกือบตายไปแล้ว
จับตานะครับ อีกกิ่งหนึ่ง ยังไม่หล่น ตัดเกือบหมดต้นโซ่ก็เริ่มหย่อนแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวกิ่งนี้
เดี๋ยวว่าบเลย
เออ โล่งเลยว่ะ เอาแล้วมั้ย
เอา พอแล้วแหละเอาไว้เอา
โอเคพอนะ
ฮะ
เก็บไว้เป็นลูกนะ
อ่ะ พอแล้วนะ
โอเค ตัดท่อ แป๊บนึง เอาที่ก่อนแล้วเลย
เฮ้ยเฮ้ยลงหลังคาเปล่า
ไปบ้านได้ เชื่อแล้ว เรามาจับนี่ก่อน เราต้องไปหาไม้มาพิมพ์พอ
ปิดพอกัน